สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหน ต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ
โอเค Rookie King EP 6 นะคะ
อ่าตั้งแต่อันแรกร้องคาราโอเกะโคตรตึก
ค่ะ ตลกมากเลยอ่ะ
เออ คนร้องมันไม่
คนร้องไม่เคยโดนเราแบบไม่เคยได้แบบ
เออ ใช่
โฟกัสที่คนร้องสักคนน่ะ
เออ ไอ้แดนเซอร์นี่
แดนเซอร์แย่งซีนตลอดโดยเฉพาะจีมินกับวี
ขึ้น เออ เออตึงตลอดเลยอ่ะ
แต่จีมินนี่ตึงจริงๆนะจีมินแบบว่าแย่งทุกคนนะมาขออยู่
เออ เออ
center ตลอดเบียดตอนสุดท้ายเจอพี่โฮปผลักออกไป
ใช่
พี่โฮปบอกหมั่นไส้มานานแหละแล้วตอนตัวเองได้ร้องอ่ะจีมินโดนจองกุกแย่ง
เออ โดน เออ จงกุกร้องเยอะมากวันนี้
fail ไปเลยนะ
เออเวลเวล
ยังไม่ได้ร้องเลยจบแล้ว
อืม
เออ fail ไปแป๊บหนึ่ง
ใช่ ตอนอาเอ็มร้องก็ชูก้าก็ร้องเยอะเหมือนกันนะ ไม่รู้ว่าใครร้องส่วนมากคนร้องจะโดนแกงเนาะ
ใช่ใช่คนร้องจะโดนแกล้ง
เออแต่มีพี่จินอ่ะที่เขาร้องเออร้องเพออยู่นะ
เพลงพี่จินไหมนะที่ฉันพูดว่าโหเพลงเศร้าขนาดนี้ใครจะกล้าเต้นวะ
เออ จีมินเต้นคนแรกเลย inner มาเต็มด้วยเออ
เดี๋ยวฉันจะไปย้อนดูตอนนั้นจังหวะโคตรได้เลยที่ฉันพูดนะ
เออ เออ ใช่
ใครจะกล้าเต้นวะ <laughs> เราแบบจีมินแบบ
ผมเองเออ
ประมาณว่าผมเองผมนี่แหละกล้าอะไรเงี้ยเออแต่พี่จินอ่ะคืออินมากเลยนะกับเพลง
เออ ใช่ใช่
แต่เราหัวเราะเราไม่ได้โฟกัสพี่จินเลยเราไม่
เนาะ แกก็ร้องเพราะอยู่นะแต่ทำไมแกว่าแกทำไม่ดี
อาจจะ
ใช่
แบบอยากให้ดีกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
อืมยังไม่เท่าที่ตัวเอง ตั้งไว้หรือเปล่า
<laughs> ยังไงก็ไม่ดีหรอกวันเนี้ย ใครจะไปร้องออกวะถามจริง
<laughs> เออ ทั้งคอรัดอะไร
<laughs> ไม่ แล้วแกอุตส่าห์กั้นแล้วนะคือแกพยายามนิ่งแล้วโฟกัสที่การร้องเพลง
เออ ใช่
แต่จีมินก็แบบ <laughs> อะไรไม่รู้แล้วก็มีคนเต้นรำ
เออ เออ
วีเต้นรำกับเจโฮปะ
ใช
เอ่อตลกอ่ะเดี๋ยวไปย้อนดูดีกว่าตลกมากเลยอ่ะชอบตอนคาราโอเกะแล้วก็หลังจากคาราโอเกะเสร็จก็
เออ เล่นโกะปะ
เออที่ว่าดีด
ดีดโกะ
ดีดเขาเรียกอะไรนะโกะเหรอ
อืมดีดโกะ
<chuckles> อันนี้ก็จีมินก็ตื่นแล้วนะ
เออ
ดีดเข้าดีดได้ลูกแรกนี่เปลี่ยนท่านั่งเลยนะเออ
เออ แบบโอ้โหเต็มที่อ่ะ
เต็มที่เต็มที่พี่จินก็โดนแกล้งน้องๆบอกว่าน้องๆบอกว่าเป็นคนที่อะไรนะ
เหมือนกับ
เหมือนกับเป็นหลุมดำเนาะ
เป็นผู้แพ้อะ
เป็นผู้ที่แบบเวลาเล่นเกมชอบแพ้อะไรอย่างเงี้ย
แพ้ตลอดอ่ะเออ
จีมินก็เลือกพี่จีนเลยนะ <chuckles> เลือกพี่จินแล้วก็แข่งกันไปมาเนาะสรุปก็ทีมมักเน่
เออ ใช่ อู้จีมินเก่งนะเออมังเน่ชนะ
เออมันเออจีมินเขาเวลาดีดอ่ะ
ดีดเป๊ะๆเออแม่น
ดีดแบบคมเนาะเขาเรียกว่าดีดคมบาแม่นแล้วก็คมแบบว่าออกไปแบบแรงมากเลยอะเวลาดีดออกอะอืม
เออ ใช่ เออ โคตรโหด
แล้วก็หลังจากนั้นก็เป็น
เกมราชาปะ
เกมราชา
อันนี้ก็
วันนี้มีอยู่3คนมีตอนสุดท้ายอะที่พี่จินได้
เออ
นอกนั้นก็วนหลุดอยู่วี
ใช่
จีมินชูก้าจีมินกับชูก้านำบ่อยสุดแหละ
เออเออ เออตอนแรกจีมินกินกระเทียมเนาะเออวันนี้ได้แต่กินว่ะน้องเกี่ยวกับปากทั้งนั้นเลย
เออ กิน ใช่กินกระเทียมโหดอยู่นะเพราะว่า
<chuckles>
มันถ้าคน
สามอันเลยใช่ไหม
ถ้าคนที่ไม่กินไม่รู้ว่าน้องได้กิน3เม็ดเลยไหมแต่ว่าถ้าคนไม่กินมันจะกลิ่นแรงมันจะเผ็ดคอมากเลย
ยากยากเผ็ดเผ็ดเผ็ดกินเพียวเผ็ด
ใช่เพราะว่า มันต้องกินกับอย่างอื่นเนาะกับอาหารกับแหนมกับอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ แล้วก็มีวีว่าโดนท่าลูบนานนู้นแต่จะรูปแบบน่ารักนะ
เออเราก็คิดว่านึกว่าให้ทำเหมือนกับแอคเหมือนแนวน่ารักๆให้อีกฝ่ายหนึ่งเขินอะไรอย่างเงี้ย
เออแบบจับจับอย่างนี้จับอย่างนี้เลยนะ
ไม่มีจ้ะ
เออ
ทุกคนใช้ความแบบ
เออ เออพี่ชูก้าทำยังไงนะตอนแรก
<chuckles>
รีบลงมาเร็วๆใช่ไหม
รูดลงมาเร็วๆแล้วก็จองกุก
จองกุกตบหน้าหันเลย
ด้านข้างเออแล้วก็
เออ พี่จิมิน
จีมิน
ค่อยๆช้าๆเออ
ค่อยๆแบบเอามือกดด้วยนะกด
เออโคตรเกลียด
แล้วก็โดนเครื่องช็อตอะไรนั่นไง
เออ เออพี่ชูก้าเออ
ชูก้านะเออเล่นโหดเนาะทีมงานแกล้งมากไม่ถนอมน้องเลย
ไฟช็อต <chuckles> เออ
แล้วก็จีมินก็โดนแปรงสีฟันวาซาบิ
แล้วมีอะไรอีก ใช่วาซาบิ
เออ อาทิตย์ที่แล้วโดนแปรงยาสีฟันอาทิตย์นี้โดนแปรงฟัน
<chuckles>
<chuckles> แล้วอาทิตย์ที่แล้วอะยาสีฟันเย็นก็ไม่ทีมงานก็ไม่สนใจ
<chuckles> แถบหน้า
ผมแสบหน้าล้างก่อนได้ไหมก็ไม่มีใครสนใจ
เออ แล้วบีก็ได้เอ้ยบีก็ได้สองครั้งอยู่นะได้กินวุ้นด้วยยกน้ำหนักอะ
เออ อันเนี้ยตลกจองกุก เหมือนกับน้องแบบ
เออ
<tsk> ทำอย่างงี้
เออ
<chuckles>
<chuckles> แล้วเป็นคนที่ไม่ค่อยได้โดนทำโทษนะจองกุกนะใส่แต่พี่แต่น้องอย่างเดียวเลยเออ
น้องตลกธรรมชาตินะเพราะว่าจองกุกเป็นคนเหมือนเด็กอะเด็กที่แบบ
เออ ใช่เด็กขี้เล่นขี้เล่น
เออแบบว่าอยากเล่นเองอะพี่ทำไมไม่ทำแบบเนี้ยเนี่ยอย่างเงี้ย
เออ เออ
โชว์ความเป็นผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย
เนาะชูก้าเจอแค่อันเดียวอ่ะ
หรอ
มีอะไรบ้าง
ไม่ชูก้าก็โดนไฟโดนไอตัวช็อตไงแล้วก็โดน
อ่า
กินน้ำเขียวอะไรที่มัน
เออกินน้ำผัก
เออน้ำผักน้ำผักโดนกินน้ำผัก
เออ แล้วสุดท้ายพี่จินเนาะ
เอ้ยแล้วที่รูดหน้าก็พี่ชูก้าโดนไม่ใช่เหรอ
เจอ ไม่วีต้นอ่ะ
อ๋อวีโดนเนาะอ๋อ
ใช่
แล้วก็พี่จินโดนไอ้ให้ใส่กี่เพ้า
<chuckles> ขี่เผาวิ่งเออ
วิ่งบนลู่วิ่งสาวงามสาวงามก็งามจริงๆแต่ว่าซิปรูดไม่ขึ้นนะเพราะว่าไหล่กว้าง <chuckles> ติดไหล่กว้าง
เออ ใช่ ใช่ <chuckles> เออไหลกว้างไหลกว้าง
อืมแล้วก็ปิดท้ายด้วยลอตโต้ลอตโต้ก็จะเป็นแว่นตาแล้วนี่ไงมีตอนที่
อืม
RM จอมทำลายล้างไง ราดน้ำอันนั้นลงบนที่ออกกำลังกายเขานะ
เออเออเออ
จอมทำลายล้างของจริง
ตามฉายาเลย
ใช่แล้วก็มาแจกเหมือนกับเขาเรียกแว่นตาเนาะลอตโต้สุ่มว่าใครจะได้แว่นตาของพี่อาเอ็มไป
แว่นตา ใช่ อืม ซื้อไว้ตั้ง10
12 ปีราคาแสนวอนหรือกี่วอนนี่แหละ
เออ อืมแพงอยู่น้องก็บอกอืม
ราคาแพงอยู่ แต่อยู่กับน้องมานานเลยนะก็เป็นของมีค่า
ใช่ เออ
ก็ได้ตรงนี้ไปนะคะแล้วก็ประมาณนี้แค่นี้แล้วก็ตัวอย่างต่อไปเราไม่ได้ดูเนาะ
น้องสนุกมากเลยปีนี้เออ
แล้วหนู ก็ชอบตอนคาราโอเกะที่สุดแล้วมันได้หัวเราะไม่หยุดเลยอ่ะ
<chuckles> เออเออ เออสนุกมากเลยอะตึงอะตึงไปตึงมาตึงใส่กันอะ
คือทุกคนไม่ยอมกันอ่ะทุกคนแบบว่าชอบเหมือนกับเป็นคนเกรียนทุกคนเลยอ่ะแบบ
เออ ใช่
ชอบแกล้งกันอ่ะ เพราะว่าคนที่แบบไม่คนที่ไม่เกรียนที่สุดนะเรียบร้อยสุดคือพี่จิน
ใช่พี่จีนเออพี่ใหญ่เออ
พี่ใหญ่จะไม่ค่อยแกล้งคนอื่นส่วนมากจะโดนแกล้ง
เนาะ
จะไม่ค่อยทันน้องๆในการแกล้งอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ แล้วน้องๆมักนี่ตึงหมดเลยอะ
ดูตอนท่านั่งดิท่านั่งเล่นดีดอันนั้นนะพี่จินนั่งแบบนุบนิบมากเลยคุณจีมินนี่แบบนะ
<chuckles> เออ เออ <chuckles> เออ
พอดีดออกแล้วมา
นั่งแบบ <chuckles> เออ
อะไรอย่างเงี้ย
โคตรแบบโอ้
ตลกอ่ะ
โคตรตึงตึงใส่พี่
แล้วก็มีการตีกระชากพี่ตอนพี่แพ้นะ
เออ
กระชากพี่ไม่ถนอมพี่จินเลย
เออ
<laughs> โอเคนะคะก็สำหรับ
ครับ
Rookie King EP 6 นะคะก็สนุกมากวันนี้ยังไงก็ฝากเป็นกำลัง่ใจให้เราใน
ใช
EP หน้าด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ
ครับผมถ้าอยากสนับสนุนพวกเราเพิ่มเติมก็สามารถกดสมัครสมาชิกและกดปุ่ม Super Thanks ได้นะครับผม
ค่ะขอบคุณนะคะวันนี้เจอกัน EP หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ